สวัสดีค่ะ สารพันสาระน่ารู้วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ดีๆของโกโก้ superfood
갑자기 내게 나타나준 너.
ว่าแต่ขออนุญาตฝากช่องก่อนนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ มีอัปเดตสาระดีๆทุกวัน ว่ากันว่าโกโก้มีประโยชน์แสนสุดวิเศษ ถูกจัดให้เป็น superfood แหล่งอาหารชั้นยอด เหมาะสำหรับการกิน ชงดื่ม บำรุงร่างกาย และเป็นตัวช่วยในเรื่องสุขภาพให้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะเมล็ดโกโก้มีประวัติการนำมาใช้เป็นอาหาร ชงเป็นเครื่องดื่มมาอย่างช้านาน แท้จริงแล้วโกโก้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง กินอย่างไรถึงจะเหมาะสม และช่วยป้องกันโรคอย่างไรบ้าง เราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ โกโก้จัดเป็นอาหารประเภทถั่วที่มีส่วนประกอบทางเคมีมากกว่า 700 ชนิด ที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์และสรรพคุณทางยาต่างๆมากมาย ประโยชน์ของโกโก้ที่คุณไม่ควรพลาดมีดังนี้ ข้อ 1 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ หรือ antioxidant สาเหตุที่เมล็ดโกโก้กลายเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดนั้น เพราะมีส่วนประกอบที่สำคัญ เช่น สารในกลุ่มทีโพลิฟีนอล ซึ่งสารประกอบเหล่านั้นมีคุณสมบัติต้านการเกิดอนุมูลอิสระ ต้านอาการอักเสบ และป้องกันการแข็งตัวของเลือดแดงทั่วร่างกาย ส่งผลให้เซลล์ในร่างกายของเรานั้นเสื่อมน้อยลง แก่ช้า อ่อนเยาว์ และอายุยืน ข้อ 2 เพิ่มความจำ ป้องกันอัลไซเมอร์ ข้อดีของการดื่มโกโก้เป็นประจำ ทำให้ดีต่อสมอง คือทำให้ความสามารถในการจำ ความคิด การตัดสินใจ การเรียนรู้ตลอดจนความรู้สติดีขึ้น แต่มีข้อแม้ว่าจำเป็นต้องดื่มโกโก้ในขนาดปริมาณที่สูงทุกวัน ติดต่อกันอย่างน้อย 1 เดือน โดยโกโก้จะมีผลต่อสมองส่วนความจำ และในทางกลับกัน การดื่มโกโก้ในขนาดต่ำๆ จะไม่มีประสิทธิผลดังกล่าวเลย และยังมีรายงานวิจัยทางการแพทย์ระบุว่าการดื่มโกโก้วันละประมาณ 2 ช้อนชา อย่างเป็นประจำ มีผลทำให้สมองมีประสิทธิภาพในการทำงานดีขึ้น อีกทั้งยังสามารถช่วยแก้ปัญหาภาวะความจำเสื่อม ความจำถดถอยในผู้สูงอายุได้อีกด้วย ข้อ 3 ช่วยทำให้อารมณ์ดีกระตุ้นความตื่นตัว เพราะเมล็ดโกโก้มีส่วนผสมของสารคาเฟอีน และสารทีไบโอมีน ช่วยกระตุ้นสมองส่วนกลาง ทำให้สมองตื่นตัว ดังนั้นโกโก้และช็อกโกแลตจึงมีคุณสมบัติทำให้สมองของเราสดชื่น อารมณ์ดีและมีความสุข เพราะทำให้เกิดการหลั่งของสารเคมี สารสื่อประสาทต่างๆในสมอง ข้อ 4 ช่วยกระตุ้นความรู้สึกทางเพศ โกโก้และช็อกโกแลตมีคุณสมบัติในการเพิ่มการหลั่งของสารเคมี ในขณะที่มีอารมณ์รักเกิดขึ้นได้ และนอกจากนี้โกโก้ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่มีกลิ่นและรสชาติที่จำเพาะทำให้ภายหลังจากการดื่มจะเกิดกลิ่นหอมในปากอีกด้วย ข้อ 5 ช่วยลดภาวะซึมเศร้าหลังหมดประจำเดือน โกโก้มีฤทธิ์ในการกระตุ้นให้มีการหลั่งสารเซโรโทนินในสมองเพิ่มขึ้นนั่นเอง ดังนั้นโกโก้จึงนิยมใช้กันในผู้หญิงหรือวัยฤดู นิยมใช้ดื่มในสตรีหลังมีฤดูใหม่ๆ เพราะเป็นช่วงที่ผู้หญิงมีการหลั่งสารเซโรโทนินในสมองปริมาณต่ำ นอกจากนี้เรายังพบว่าผู้หญิงจะมีการตอบสนองต่อโกโก้ดีกว่าผู้ชาย เพราะเป็นอิทธิพลมาจากฮอร์โมนเพศหญิง และการหลั่งสารเซโรโทนิน ส่งผลให้โกโก้มีฤทธิ์ต้านอาการซึมเศร้าในผู้หญิงได้มากกว่าผู้ชายอีกด้วย ข้อ 6 ช่วยลดความดันโลหิตสูง พร้อมกันนั้นยังช่วยลดระดับไขมันเลว และควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม การดื่มโกโก้ให้ได้ผลดี ต้องดื่มในปริมาณที่สูงราววันละ 1,000 มิลลิกรัม ถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดี ถ้าหากว่าคุณต้องการเครื่องดื่มเพื่อบำรุงสุขภาพ และช่วยบำรุงสมองป้องกันโรคแล้ว ลองเลือกให้โกโก้เป็นตัวเลือกของคุณดูสิคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีสุขภาพที่ดี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าจะมีสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를.